อ้าวข้าไม่ไม่อีกแล้วเว้ย
ตอนเช้ามื้อนี้พี่น้อง ตื่นมามื้อนี้อากาศดีเด้ ลมยามมื้อเช้าน่ะเนาะ แต่แต่ละมื้อมันสิลมร่วงจั่งซี้แหละ สวยมาแล้วมันก็ร้อนพี่น้อง ในลูกค้ากะแลมมา สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องจ๋าสบายดียามเช้าเนาะ
ได้ได้ไม่หรอก นะ ผมมีจอกได้ดิกันดิ
ฮะ
ผมมีจอกจอกบ่มา
อยู่นะ
จอกทั้งนั้นเด้ค่ะ
มันบ่มีแล้วจะมาเอาเนี่ย
เอาเลยคอยบริโภคไปถามคอยว่าจะเอาจอกอยู่พุ่นได้กัน
ลูกค้ากะแลมมา
ได้เดี๋ยวสิไปขายกระเล่มสินะ
ขายขนมปังอยู่แล้วแห้งคักแต่ว่ามันเบิดไว
โอ้
<laughs> ก่อนละเช้าแล้วเนาะ
โหนี่ที่ว่าวันนี้ปั้นเองวะ
บ่มันบ่พอลูกน้องก็ขายจอกเหลือจักอัน
เขาเจ้าอยากได้ได้จอกกะแลม
หน่อยนะก็บอก
พี่น้อง
ไปตื่มกัน
น้องทำ
จอกใหญ่นะแห้งบ่เหลือครับ
เออบ่เอาจอกหน่อยนะ
จอย จอยจะบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้นะ ฮะ ไปคือบ่ไปหาใส่เครื่อง
ถามนี่เหรอ นี่ให้พี่
โอ้ยจอก
จอกขาดบ่อยู่พุ่นน่ะ
เขาบอกว่าฝนสิตกพี่น้องเมื่อวานนี้สามสิบแปดองศาเนาะ
คอยก็ว่าจะไปเอาจอกโอ้ยแล้วซะแล้ว
สามสิบแปดองศาแต่ก็ร้อน
ขาดทั้งไทยกับเคยเช็คไทยกับมันขาดมันรอจะมือไร
ตะเว็นกำลังขึ้น บรรยากาศยามมื้อเช้า
อาตีประยุทธ์บ่วัน
บรรยากาศดีพี่น้อง ลมลวง เขาเจ้าบอกว่าฝนสิตก วันที่สาม พี่น้องเลขที่สลอยจูดเมื่อวานนี่เจ็ดสอง พาไปขึ้น พี่บอกคนคนบ่ขึ้นเนาะน่าสิซื้อหนลงสลอยไปไปซื้อขึ้น เจ็ดสองเจ็ดสามเพิ่นว่า น่าสิซื้อเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดน่ะถือพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่นะ แต่ว่าหวยลาวมันย้ายมาออกมื้อนี้ บ่ได้ซื้อดอกซื้อแต่เลขไทยแล้วก็ยา เข้ามาเบิ่งสวน ตัดออกเบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่ข้างมักถั่วซะร้อยแหละตัวนั้นน่ะ ยังบ่ได้รื้อออก อากาศเย็นดีขนาดพี่น้องอยู่ในบ้านสวนนี่เนาะ น่าอยู่มากเลย คุณคุณยาย อยู่หนองสระพู้น พู้เบิ่งในปลาน่ะหลายหลาย ปลามันเริ่มโตใหญ่แล้วเนาะ ส่ำสองนิ้วสามนิ้วส่ำฝ่ามือนี่ก็มีพี่น้อง โอ้หลายแฮงปลานะ รุ่นอยู่ เบิ่งแหน่ คุณยายแล้วก็งุบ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 เข้าสวนตื่นมานะ โอ้ยสดชื่นพี่น้องได้มาอยู่ในนี่นะ น้ำโซลาร์เซลล์ เบิดแสงแดดแล้วมันก็บ่มีน้ำไหล เบิดของปลูกแล้วน้ำก็เต็มหนองอีกแล้ว แต่กี้นั่นเป่งน้ำก็บ่ทัน ในห่มส้มเสียวนี่ก็เย็นเย็นเด้ ผู้คุณยาก็อยู่ภาคหนองพู้โอ้ยสะบุน อีเฒ่านั้นตื่นมาแล้วก็เข้าโลดได้ ไก่ จะยังไข่มื้อละจักหน่วย เกลือหัวอาหาร ตะกี้เห็นเอาอันห้ำนำเดี๋ยวนี้บ่เห็นเอานำสลอยเลย สงสัยแต่เกลือแต่หัวอาหารใส่ เหลือแต่กงหมักพริกคุณยายนี่แหละ โอ้ เย็นเด้ยามมื้อเช้านะ เป็นตาอยู่อยู่เดะ น้ำเย็นเย็นเด้นี่พี่น้อง คุณยายแล้วมาใส่ ฝุ่น เบิ่งแน่ แม่เอ้ยมันสิพืชให้เจ้าอยู่บ่นี่นะ แดดหัด หวัดดีแม่บุญ
นะ
กินแล้วข้าวเช้านะ ฮะ กินแล้วข้าวเช้า
ยัง
แต่นอนอิ่มจะมาเมื่อคืน
อยู่
อิ่มอยู่ มาเที่ยงคืนพี่น้องมาเบิ่งหมอลำนะ ส่วนมาแล้วก็เราไปอยากมาคือสิแม่นแล้วก็เขาไปนั่งน้ำอีเม
มาบุญมาตัก
ตะกี้เขาจะลอยมาแล้วก็สิเมื่อนำ
เบิ่งความม่วนผัดมาบ่
พอดีเที่ยงคืนเถอะ ไปเอานะ ส่งปลาไว้แล้วขอกลับมา
ตัก
มันสิพืชให้เจ้าอยู่บ่แม่ก็มักพริกอยู่นะ
ยื่นฝนตก มันก็ตื่นมา
มันเป็นหมากแล้วเธอหนึ่งนะ
โอ้ยสุดถิ่นเนาะมันห้องก็แดดมันก็สิมีบ่
มันแดดเนาะดินผดินอันดากอันนี้มันหัด
ตื่นมา ก่อนให้มันกินก่อน น่ะ เราต้อง
คุณยายมาใส่ฝุ่นพี่น้องตื่นมาแล้วเขาสวนแล้วอยู่นาเดี๋ยวนี้
โพสต์มาทางนี้
นอนอยู่นา หน่อไม้ออกอยู่บ่แม่
โอ้แกไม่ถึง
แหนงมันบ่เลยหน่อมัน
เนี่ยหน่อมันคือกลางออก
อืม
ว่าโพสต์หันน้องบ่
มันสุ่มเลย
ตักขึ้นมาไปโหด มันโหดหลายมันก็ขึ้นอยู่ มันสามปุ่มนะ
โพดแล้วให้น้ำมันไหลลงมาซื่นอยู่แล้ว อุ้ยพี่น้อง หน่อมันกำลังออก เดนี่ เดนะ น้ำไม่บุ๋งเดนี่นะ มันชุ่มมันก็ออก เด สองหน่อ
น้ำมันโหดมันลายแน่
มันอยากออกอยู่มันหัก มันแห้ง พดมันให้ชุ่มแห้งออก ในรังคอกหมูแล้วก็ โพดใส่อยู่คู่มือ
มันโหดมันก็
อีแม่มาคนเดียวเด้อ น้องอะเลิกคือแท้แม่เอ้ย ถ้าบุญมาเป็นหมู่พี่น้อง
มา
ใส่พุ่นมักพริก
ใช้คุณไว้บาดผู้ตุ้งก็ อืมขึ้นมา
ถ้าแต่ฝน
จะงามใดงามมา
ข้ามมักถั่วก็ ยังบ่ได้เหือยังแต่ของอีแม่พี่น้อง
อืม
มันเบิดมันเซาเป็นหมากแล้วเป็นหมากเทื่อเดียวแล้วก็แดดหัด
ได้
ตายซ้ำ ก็เลยบ่คั่วต่อ
คุณพกไว้พ้นตกมันกระพื้นไหม
กกมักพริกคันแม่นเราดูแลดีนะก็ เป็นรายปี ตื่นมามื้อนี้ลมมีแรงขนาดเลย พ่อใหญ่เลินเลาะ
ทดสอบบ้าง
เลาะตอกน้ำมักจับพี่น้องย้านงัวหม่น
ไปถึงพ่อแปลแล้วมันเขาไป
เราบ่ได้ผูกบ่
นะ
เราบ่ได้ผูกบ่
ผู
บ่
ก บ่ผูกแล้วมันจะเข่านะ
ผูกผูกบ่เบิดดอกผูกมัน เพราะเขานะพ่อน้ำเช้านั่นข้าง
ลูกมัน มันเห็นแต่ในหนีเขียวเว้ย มันก็เวียนแหละงัวนะ อยู่บ้านคือกัน
พ่อน้ำเช้านั่น
อยู่บ้านน่ะงัวมันก็จอบอยู่เบิดมื้อบ่มีบ่อนกินเด้
เรียนเขา
ของเรือนคนอื่นน่ะเขาเจ้าบ่ได้ปลูกหยังมันว่าบ่ได้เขียวเด้ เวียนเอาแต่แต่หลังเดียวนะ น้ำก็ใสเย็นขนาดเลย พุ่นจักมื้อเรามาอาบน้ำหนองเนาะ ยินเยอะ
อืม
ไปไปตลาดมื้อหน้า สิซื้อเสื้อผ้างามๆมาให้สะบุญ เพราะว่าไปเบิ่งหมอลำเมื่อคืนนี้มีคนกดซุปเปอร์แตงให้สะบุญห้าสิบเหรียญ แต่ว่าเงินน่ะเงินอันนั้นน่ะมันสิโฮมอยู่ในเงินเดือนของเดือนหานี่พี่น้อง
ประชาชนฝากมาอีกแล้วเสือ
ไผฝากมาให้
ประชัน
แม่นบ่
ว่าจะเอาเสือมาให้ ว่าจะเอาเสือมาให้เผื่อ
มาให้เจ้านะ
เสือ
แล้วบอกเจ้านะ
อืม
แล้วโทรมาบ่
ตัวมาวานเลย
เออ เชื่อมาให้เจ้า
อืม
แล้วว่าน้ำเจ้าบ่
อืม
เออเพิ่นรู้จักเกาะอยู่เด้อพี่น้อง ปะซันเพิ่นว่าปะซันสิฝากเสื้อมาให้
เราไปแต่จะไม่รู้แม่เลย
แล้วโทรมาหลิ้นนำบ่
โทรมาว่าคือว่านนี้กระแรงนั้น
อืม
คือวานวาน
มันแดดแล้วมันตายบ่
มื้อน่ะเข้ามาเอาจะโต
มันยังไข่อยู่
เช้าโต สิบโต เขาบอกบ่อยมาเอา
คุณยาย ไปหากินข้าวเช้าแม่เอ้ย
โอ้ยมันข้างก่อนก็บ่แล้ว งานแค่นี้
ไปหากินข้าวเช้ายังถือเลาะอยู่ โอ้เย็นสบายพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเที่ยว ผู้ใดอยากมาเที่ยว ต้องมาเดือนยาม ยามหน้าเด้อพี่น้องอากาศมันจะค่อยดี ยามเดือนสิบก็ได้เนาะ เดือนสิบเขากำลังเหลืองเห็ดปวกออกนะมาช่วงนั้นบรรยากาศสิดีตื่นมาก็สิมีแต่หมอก ยามนี้นะยามแล้งนี่มาเที่ยวอยู่บ่ได้พี่น้องมันร้อน มันร้อนมันแห้งหลาย เบิ่งในลมอยู่ แต่ว่าสวยมาแหมแฮงพี่น้อง บ่เริ่มบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่
ไปลงให้พุ่น
ลงไส
ลงอันเฮ็ด ศาลามื้อนี้
เอ้ย
จักอำมาลาตื่นหรือบ่นั่นได ไปบ่ตื่นดิ
อยู่วัดป่า
ไปงานบ่บ่ลำเรื่อง
ที่ปราสาทน่ะ
คนที่เขา เฮ็ด เฮ็ดอยู่พุ่น
เออ
เฮ็ดเวียกรวมมื้อนี้ เบิดบ้าน
มื้อนี้นะ
ลงไปเฮ็ดร่วมกันนั้นแล้ว
เฮ็ดเวียกรวมพี่น้อง เฮ็ดศาลาอยู่ที่ปราสาท
มีว่าแกนี่คนอยู่ไหน เออเขาไปเทศพุ่น
พี่น้องจ้าได้มาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจเบิดสุขุสุคนพี่น้องที่ติดตามเนาะ ไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดี เดี๋ยวเมื่อก่อนเกลือหมูแล้วไง